สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Idol Factory กับ Work Point นะคะ Work Point ช่อง23ที่จะทำรายการ v e r i e t y สำหรับค้นหานักแสดง Girl Love เลยเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะแบบหานักแสดง Girl Love แบบจริงจังแบบ G L แบบจริงจังเพื่อนำไปปลุกปั้นไปพัฒนาแล้วก็สร้างซีรีส์ร่วมกันในอนาคตก็โรโมเดลมาจากน้องสองคนที่ทำให้เห็นว่า นักแสดง GL หรือซีรีส์ GL เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบไปได้ไกลขนาดนั้นทำให้มันสร้างอาว้เนี่ยสำหรับคนทั่วโลกกับเมืองไทยนะไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเเรียกไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมบันเทิงแล้วอะน้องแบบไปไกลถึงอุตสาหกรรมแฟชั่นไปถึงแบบหลากหลายรูปแบบดังนั้นวันนี้ค่ะเราก็เลยเห็นว่าจุดๆดเนี้ยมันน่าสามารถจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์อะไรให้ให้คนไทยได้เห็นและคนไทยได้ได้เสกันด้วยเราก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นค่ะ ครับก็นับตั้งแต่วันแรกครับที่ขีปโปรเจกต์นี้ขึ้นมาฮะ,ะก็ไปเล่าให้กบับผู้ใหญ่ทางสถานีฟังนะฮะผู้ใหญ่ก็โอ้ตกโต๊ะเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆฮะ,ะแล้วก็อยากที่จะร่วมมือกับเรานะฮะในการที่จะผลักดันคอนเทนต์นี้หาเพื่อที่จะอ่าเขาเรียกอะไรหา่งออกอ่าซีรีส์ GL อละครับเพื่อให้ไปสู่ระดับโลกครับผมเป็นตพารวจของประเทศไทยครับ ินะ้เ็นเปของน้อง่านจงนโอกาดีครับแต่คือจงๆวผมามาในช่วงของการที่คัญน้องๆได้ปมาณเกือบหกรคนดตัวเองเราสึกว่าเออเราได้เห็นมมองครัอนักแสดงรุ่นใหม่ๆคนที่มีความฝันล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราราดีใจนะที่ได้เห็นน้องมีไฟ พร้อมที่จะแบบว่ามาเป็นดาวดวงแบบเดียวกันเหมือนเแล้วเรารู้สึกว่าทางแอนด์แฟรี่เองทางเวิร์กคอยสเองก็จับมือกันแล้วพร้อมที่พัฒนาทุกคนครับเป็นดาวดวงใหม่ที่ระดับคู่ของทีมไทยเองรู้สึกแล้วที่จะพัฒนาสู่ซอฟทาวเวอร์ส่งออกซีรีส์ครับไปสู่ระดับโลกครับปีนี้ค่ะรุ่นที่หนึ่งไม่ต่อเป็นยังไงบ้างคะันนี้ความรู้กท่เราไางานก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ได้ค่ะคิดว่คิดว่าสว่ามันเป็นโปรเจกที่น่าสนใจแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครทาในประเทศไทยก็คิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเลยจากทุกๆคนแล้วก็เป็นอีกโปรเจกที่ฟินคิดว่าแฟนๆน่าจะอยากติดตามน่าจะสนุกรู้สึกเหมือนเเสียงรู้สึกเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ก็ได้มาเห็นทุกคนเลยค่ะน้องๆพี่ๆ รู้สึกว่าเห็นคอนเทนต์ยเยอะมากแล้วก็แมอยากบอกเลยว่าแม้ว่าจะใครจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเก่งมากที่มาอยู่ตรงนี้ได้แล้วสิ่จะได้ดถิามคีเพราะว่านี่เราเประกาศก็วันนี้ค่ะในวันที่ทุกคนมองเรื่องของความเท่ากันของทุกคนไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าใครต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยโฟกัสที่เนื้อหาความสามารถแล้วก็คอนเทนต์จริงๆพอเราเห็นรู้ว่าเราก็ตกใจเพราะว่า เราคิดว่าการประกาศรัสบสมัครนี้มันอาจจะเป็นนิสติกเมนต์ในในในสาหการรมบันเทิงอะแต่มันกลายเป็นว่าคนให้การตอบรับดีมากจนเราจนเราอึ้งแล้วก็งงแล้วก็ทุกคนที่มาค่ะมีความตั้งใจแล้วอยากทําแน่นอนว่าสิ่งที่จะได้เห็นหลังจากนี้มันก็จะเป็นพัฒนาการของเด็กๆทุกคนที่เราเลือกเข้ามาคัดเข้ามาต้องบอกว่าจาก600คนแล้วเหลือ30อสิะมันคือแบบมันนิดเดียวอะแต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าน้องๆจะเป็นยังไงและคอนเทนต์ที่เราจะนําเสนอในอนาคต ร่วมกันระหว่างไอ o อ f ฟี t ารีกับ World Point จะเป็นยังไงแล้วซีรีส์ที่ออกมาจะเป็นแบบไหนเด็กๆจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนติดตามแน,น่นะเขาจะช่วยพวกเรายังไงนี้ต้องกุนไอ่จริงๆก็อยากฝากทุกคนติดตามครับอย่างที่เห็นว่าอินเดเอนครับเราเป็นอนาคตอาจจะเป็นรายการ ที่ผักดันน้องมนะครับบอกว่าวันนี้เราตามหาน้องๆจาก600นะครับผมเหลือ30คนฉะนั้นรับรองว่าน้องๆที่เราคัดมาเนี่ยมีคุณภาพมากๆอยากให้ทุกคนคอยเอาใจเชื่กหาน้องๆว่าแต่ละวันที่เข้ามาในรายการแล้วเขาจะสู้เพื่อความฝันของเขามันจะเกิดอะไรขึ้นความสนุกสนานหรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะเป็นยังไงคอยติดตามนะครับในกีฬนเอสด้วยครับใน้องๆโอเห็นว่าทุกคนมี รียกว่าอะไรไอคอนิกเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็แค่แค่เป็นตัวเองแหละค่ะฟินว่าทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่พราวอยู่ในตัวเราอย,อยู่ในนั้นฟินว่าณจุดน,ะนี้ทุกคนก็ควรภูมิใจในตัวเองได้แล้วสุดๆเลยแล้วก็ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็จะยินดีแล้วก็คอยซัพพอร์ตเสมอเลยค่ะสำหรับเบคไปรู้สึกว่าถ้ามีความฝันเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ สักวันนึงจะเป็นของเรามีความฝันมีแพชชั่น One day it will be yours เดี๋ยวแบบแข่งขันสู้